ตอนนี้การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกกำลังชิงชัยกันอย่างคึกคักเลยนะครับ ส่วนนักกีฬาไทยหลังจากที่คว้าเหรียญรางวัลในการแข่งกีฬาโอลิมปิกเกมส์ที่ริโอปี สองพันสิบหก ที่ประเทศบราซิล วันนี้เหล่าฮีโร่นักยกลูกเหล็กก็เดินทางกลับมาถึงบ้านเกิดเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาแล้วนะครับ บรรดาครอบครัวและก็ญาติรวมถึงกองเชียร์เนี่ยนะครับ ก็แห่กันมาต้อนรับอย่างที่บอกนะ มีขนของชอบของกินที่ชอบเนี่ยนะครับ มาต้อนรับกันเต็มที่เลย ไปติดตามสีสันรอยยิ้มและความสุขที่เกิดขึ้นกับทีมข่าวกีฬาครับ
ต้อนรับฮีโร่โอลิมปิกเกมส์ของไทยที่กลับจากรีโอเกมส์ สองพันสิบหก ที่บราซิลเป็นไปอย่างคึกคัก ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่นักกีฬายกน้ำหนักที่คว้ามาได้สองเหรียญทอง หนึ่งเหรียญเงินและหนึ่งเหรียญทองแดง นำทัพโดยน้องแนนโสภิตาธนสาร เจ้าของเหรียญทองรุ่น สี่สิบแปด กิโลกรัม น้องฝ้ายสุกัญญาศรีสุราช เหรียญทองรุ่น ห้าสิบแปด กิโลกรัม น้องแต้วพิมพ์สิริสิริแก้ว เหรียญเงินรุ่น ห้าสิบแปด กิโลกรัม และเจ้าดุยสันเพชรกรวยทอง เหรียญทองแดงรุ่น ห้าสิบหก กิโลกรัมชาย โดยบรรดาญาติๆและผู้สนับสนุนรวมถึงประชาชนแฟนกีฬา ต่างเฝ้ารอต้อนรับการกลับมาของเหล่าฮีโร่กันอย่างอบอุ่น แม้ว่าเครื่องจะดีเลย์ล่าช้าไปนานกว่า หนึ่งชั่วโมงครึ่ง โดยแม่ของน้องแนนคุณแม่สรารัตน์ธนสาร ลงทุนเหมารถทัวร์จากตำบลวิสัยใต้ อำเภอสวีจังหวัดชุมพร ขนทุเรียนหมอนทอง แกงส้มหน่อไม้ดอง และสตอของโปรดมาฝากลูกสาว ส่วนคุณแม่ยุพาของน้องฝ้ายก็ไม่ยอมน้อยหน้า เหมารถตู้ขนญาติพี่น้องกว่า ห้าสิบ ชีวิต มาจากบ้านเนินตะแบก ตำบลบ้านบึง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี พร้อมกับซุปหน่อไม้ ส้มตำ ไก่ทอด และข้าวเหนียวกระติบยักษ์ ของโปรดของน้องฝ้ายมาฝากด้วยเช่นกัน ด้านคุณพ่อคำปุ่นและคุณแม่อมรรัตน์ของน้องแต้วนำปลาร้าบองกับข้าวเหนียวทอดมาฝาก พร้อมกับให้สัมภาษณ์ว่าแม้น้องแต้วจะได้เพียงแค่เหรียญเงิน แต่ก็ถือว่าเป็นเหรียญทองในใจแม่ และเมื่อเหล่าฮีโร่โอลิมปิกปรากฏตัวที่ห้องโถงทางออก เสียงโห่ร้องปรบมือดังก้องทั่วสนามบิน ทุกคนต่างร่วมยินดีกับนักกีฬาที่ได้เหรียญและไม่ได้เหรียญรางวัล ซึ่งทันทีที่พบหน้าแม่ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานถึงสองปีเต็ม น้องแนนได้ก้มลงกราบแทบเท้าคุณแม่สรารัตน์พร้อมกับหลั่งน้ำตาแห่งความปลื้มปิติ เช่นเดียวกันกับน้องฝ้ายและเจ้าดุย ส่วนน้องแต้วนั้นโผเข้ากอดคุณพ่อและคุณแม่ทั้งน้ำตา
กว่าจะถึงวันนี้ก็ไม่ง่ายค่ะ แต่ว่าคุ้มค่าที่เหนื่อยมาค่ะ ก็อนาคตข้างหน้าก็ยังจะทำเพื่อชาติเหมือนเดิมค่ะ ยังเป็นนักกีฬาให้กับประเทศชาติและประชาชนทุกคนไทยทุกคนเหมือนเดิมค่ะ ก็ไม่สามารถพูดได้ว่าอีกสี่ปีข้างหน้าหนูจะเป็นยังไง แต่ว่าหนูจะทำทุกๆวันให้ดี แล้วก็ตั้งใจซ้อมทุกๆวัน ถ้าพร้อมก็อาจจะทำให้เต็มที่ให้ทุกคนมีความสุขอีกครั้งค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณพี่เขามากค่ะ ที่อยู่ข้างๆและเป็นกำลังใจให้ค่ะ ก็ขอบคุณจริงๆค่ะ
หอมแก้มพี่แต้วนะ
เย้ย
หอมหน่อยหอมหน่อยขอบคุณแล้ว
เอามา
เออแต้วว่าไงพี่แต้ว
โอ้นานด้วย
หลังจากนี้เหล่าฮีโร่โอลิมปิกของไทยจะเดินสายขอบคุณและรับรางวัลจากผู้สนับสนุนทั้งภาครัฐและเอกชน และวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม จะให้นักกีฬานั้นกลับบ้านเกิด เพื่อไปขอบคุณแฟนๆ ก่อนที่ ยี่สิบหก สิงหาคม นายกรัฐมนตรีจะเป็นเจ้าภาพในการเลี้ยงยินดีกับความสำเร็จของทัพนักกีฬาไทย รวมทั้งคนที่ไม่ได้เหรียญรางวัล เพราะทั้ง ห้าสิบสี่ ชีวิตล้วนแล้วแต่ต้องทำงานหนักเพื่อเป็นตัวแทนชาติไทย เพื่อไปประกาศศักดาบนเวทีกีฬาแห่งมวลมนุษยชาติในครั้งนี้ทีมข่าวกีฬาสำนักข่าวไทย อสมท รายงาน